แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 มีข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบกันในคลิปนี้นะคะ หลายท่านน่าจะจำโครงการคนละครึ่งได้นะคะ ล่าสุดในรัฐบาลของนายอนุทิน ชาญวีรกูล ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 จะนำโครงการคนละครึ่ง comeback แน่นอนนะคะ เชื่อดีกว่าแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ล่าสุดพรรคภูมิใจไทยยืนยันแนวคิดฟื้นโครงการคนละครึ่ง เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเร็ว โดยเชื่อว่ามีประสิทธิภาพและได้รับการตอบรับดีกว่าโครงการเงินดิจิทัล คาดว่าจะสามารถเริ่มโครงการได้ภายใน 1 เดือน หลังรัฐบาลแถลงนโยบาย โดยจะต่อยอดจากแอปพลิเคชันเดิมของรัฐเพื่อความรวดเร็ว โครงการอาจจะมีการปรับปรุงให้มีสิทธิประโยชน์มากขึ้น แต่รายละเอียดด้านงบประมาณและรูปแบบที่ชัดเจนยังไม่ได้มีข้อสรุปนะคะ วันนี้นะคะ 6 กันยายน 2568 นายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกระแสการฟื้นโครงการคนละครึ่งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยยืนยันว่าแนวคิดนี้เป็นเรื่องจริง และจะมีการพูดคุยกันภายในคณะกรรมการบริหารพรรคและทีมงานนโยบายที่จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นได้นั้น คนละครึ่งเป็นหนึ่งในแนวคิดที่พรรคกำลังพิจารณา โดยมองว่าโครงการนี้อาจจะมีสิทธิประโยชน์ที่มากขึ้นกว่าโครงการคนละครึ่งแบบเดิม พรรคได้มีการรับฟังถึงโครงการดีๆในอดีตและเชื่อว่าโครงการเหล่านี้สามารถนำมาต่อยอด และปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ โดยแก้ไขข้อผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นในหลายโครงการ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้กล่าว และเมื่อเปรียบเทียบกับโครงการเงินดิจิทัล นายสิริพงษ์มองว่าโครงการคนละครึ่งน่าจะได้ผลที่ดีกว่า และมีกระแสตอบรับที่ดีกว่า จากสื่อสังคมออนไลน์ นอกจากนี้คาดว่าโครงการนี้จะใช้เม็ดเงินในระบบไม่มากเท่า แต่จะช่วยให้การหมุนเวียนของเงินน่าจะดีกว่า รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยังย้ำด้วยนะคะว่าวัตถุประสงค์ของการนำนโยบายนี้กลับมาใช้คือเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ใช่เพื่อหาเสียงเลือกตั้ง ในส่วนของแนวทางการดำเนินงานและไทม์ไลน์นายสิริพงษ์ระบุว่าจะดำเนินการเร็วที่สุด โดยคาดว่าจะเริ่มได้ภายใน 1 เดือนแรก หลังจากที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อสภา โดยนายกรัฐมนตรีจะสั่งการและดำเนินการทันที ส่วนรูปแบบของโครงการจะมีการปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อย และแนวทางที่ชัดเจนก็คือจะไม่เน้นการลงทุนในแอปพลิเคชันใหม่ แต่จะใช้ระบบหรือแอปพลิเคชันของรัฐที่มีอยู่แล้ว และใช้งานได้ดีอยู่แล้ว เนื่องจากนายกรัฐมนตรีมีเวลาทำงานเพียง 4 เดือน จึงต้องดำเนินการให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างไรก็ตามในประเด็นของงบประมาณและรายละเอียดที่ชัดเจนนั้น นายสิริพงษ์ชี้แจงว่าขณะนี้ยังไม่ได้ดูรายละเอียดงบประมาณ เนื่องจากยังเป็นการพูดคุยในหลักการเท่านั้น รายละเอียดเกี่ยวกับงบประมาณจะมีการพิจารณาอีกครั้ง ว่ามีงบประมาณเท่าไร และยังต้องรอนโยบายหลักจากนายกรัฐมนตรี รวมถึงยังไม่มีการลงรายละเอียดเกี่ยวกับงบประมาณหรือเงินทุนที่จะใช้ในการทำแอปพลิเคชัน หรือแอปพลิเคชันที่จะใช้ร่วมกับโครงการคนละครึ่ง ต้องดูว่ารัฐบาลอนุทินหนึ่งจะนำนโยบายนี้กลับมาฟื้นฟู ปรับปรุงหรือแก้ไขแอปพลิเคชันอย่างไรต่อไป และถ้าหากเป็นไปได้สำหรับการกลับมาของโครงการคนละครึ่ง แอดเชื่อว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ อัปเดต 6 กันยายน 2568